ครับผมตอนนี้นะครับผมก็คิดเมนูออกแล้วผมจะทำชาบูน้ำซุปหม่าล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อวัตถุดิบกันเลยดีกว่านะครับใส่แมสด้วยนะฮะ จากที่เราได้วัตถุดิบแล้วนะครับผมนี่นะฮะ อุปกรณ์ในการทำเรามีไม่พอครับผมเรามีเท่านี้ครับเรามีกาต้มน้ำแล้วก็มีกระทะนะครับเราไม่มีหม้อไม่เป็นไรครับอย่างแรกเลยคือเราก็ต้องต้มน้ำก่อนนะครับผมให้น้ำเดือดนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะหย่อนคนอลงไปนะครับเราก็จะได้น้ำซุปสไตล์พ่อบ้านง่ายๆชิวๆนะครับผมแล้วเราก็จะต้มอีกรอบหนึ่งนะฮะให้น้ำมันเดือดปุดๆๆก็จะออกมาเป็นน้ำซุปที่พร้อมที่จะผสมต่อนะครับเราก็ เดี๋ยววิธีต่อไปขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวรอน้ำเดือด หลังจากที่เตรียมเครื่องเทศเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอามาตำนะครับตำหยาบๆพอนะไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นนะให้มันมีกลิ่นหอมนิดนึงนะครับน้ำซุปจะได้แบบ แซ่บอ่ะ
Okay.
หลังจากที่ตำมาแล้วนะครับก็นำเครื่องเทศที่เราตำเนี่ยมาผัดนะครับผมนี่เป็นไง นี่นะครับหลังจากที่เราผัดเครื่องเทศไปแล้วเราก็ใส่พริกแกงหม่าล่านะครับแล้วก็ผัดลงไปก่อนนะครับพอผัดเสร็จปุ๊บเราก็เทน้ำซุปลงมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับอย่างที่เห็นนะฮะ หน้าตา ใช้ได้เลยนะ ร้อน ไปลองทำกันได้นะครับ